ท่านผู้ชมครับการแข่งขันวอลเลย์บอล SEA V League ประเภททีมหญิงสนาม สอง ณ จังหวัดเชียงใหม่ประเทศไทยก็ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีมชาติไทยของเราก็สามารถทำผลงานได้ตามมาตรฐานครับด้วยการชนะ สาม นัดรวดคว้าแชมป์เป็นสนามที่ สอง ติดต่อกัน และที่สำคัญครับเราได้เห็นความสุดยอดของมาตรฐานความเป็นเจ้าบ้าน ทั้งระบบการจัดการแข่งขัน สนามแข่งขัน การถ่ายทอดสด ความน่ารักของกองเชียร์ ไปจนถึงเซอร์ไพรส์ครับที่เราได้เห็นน้องๆ น้องใหม่ทีมชาติลงสนามและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วย มีลุ้นติดทีมไประดับเอเชียและคัดโอลิมปิกในปีนี้ครับเดี๋ยววันนี้ครับแอดมินจะไปพาไปไล่ดูกันทีละเรื่องครับถึงความสุดยอดของประเทศไทยใน SEA V League สองพันยี่สิบสาม สนาม สอง กันครับ ไปดูเรื่องแรกก่อนครับท่านผู้ชม แอดมินขอพูดถึงความตื่นเต้นส่วนตัวด้วยนะครับ แล้วก็คิดว่าแฟนๆที่ติดตามวอลเลย์บอลไทยกันมายาวนานก็คงรู้สึกเช่นเดียวกัน นั่นก็คือการได้เห็นดาวดวงใหม่ที่ขึ้นมาโลดแล่นในสนามกับทีมชาติชุดใหญ่โดยในทัวร์นาเมนต์นี้ครับเราได้เห็นใบเตยณัฐิมากุบแก้วนะครับ นักตบตำแหน่งหัวเสาวัย ยี่สิบสาม ปี กับความสูงที่บางแหล่งบอกว่าน้อง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร แต่บางแหล่งบางแหล่งนะครับก็บอก หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตร เอาเป็นว่าไม่ว่าจะสูงเท่าไหร่นะครับ การได้เห็นหัวเสาทีมชาติที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ และมีหน่วยก้านร่างกายที่สมส่วนแข็งแรง นับเป็นนิมิตหมายอันดีมากครับกับทีมชาติของเราต้องบอกก่อนครับว่าก่อนแข่ง SEA V League สนาม สอง เนี่ย เราก็ได้เห็นแฟนๆวอลเลย์บอลจำนวนมาก โหยหาน้องใบเตยครับ ตำหนิสมาคมว่าทำไมไม่ส่งน้องลงแข่งทีมชาติสักที ซึ่งเอาจริงๆแล้วครับก็ต้องบอกว่าทุกคนอาจจะต้องใจเย็นลงสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าน้องใบเตยจริงๆแล้วเนี่ยเติบโตในเส้นทางวอลเลย์บอลที่อาจจะไม่ได้ขึ้นสู่ระบบของสมาคมมาตั้งแต่ต้นกล่าวก็คือว่าน้องไม่ได้เคยติดทีมชาติในชุดเยาวชนหรือยุวชนไล่ระดับอายุมาก่อนนะครับ ไม่เคยออกไปแข่งขันในระดับนานาชาติอย่างเป็นทางการในนามของทีมชาติเลย และทางสมาคมก็เริ่มมาเห็นหรือว่าเห็นความเฉิดฉายของแววน้องจากการลงเล่นสโมสรอาชีพนี่เองครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าตัวแฟนๆวอลเลย์บอลที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ที่ดูวอลเลย์บอลมาลึกๆจริงๆเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่พยายามดันน้องมาตั้งแต่น้องเข้ามาคัดสมาคมในรุ่นของเยาวชนยุวชนเลยนะครับ แต่ในท้ายที่สุดแล้วครับ สมาคมก็มาเห็นในช่วงที่น้องอายุ ยี่สิบ กว่าๆนี่เองครับ จนสมาคมเมื่อเห็นว่าน้องมีแววก็เรียกเข้าแคมป์ทีมชาติเข้ามาเก็บตัว ฝึกแล้วก็พัฒนาศักยภาพน้องก่อนนะครับ ซึ่งจริงๆเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วครับ อย่างที่บอกน้องไม่มีประสบการณ์นานาชาติมาก่อน การพัฒนาวิธีการเล่นเกมเกมรุก การฝึกซ้อมให้เข้าใจในระบบการเล่นของทีมชาติไทยก็สำคัญมากครับ จังหวะการเข้าจะเร็วจะช้า หัวเสาข้างนอก หรือหุบเข้ามาตีข้างใน บอลทับบอลแทรก สปีดการเซตแบบต่างๆ รวมถึงเรื่องยากที่สุดอย่างหนึ่งของวอลเลย์บอลก็คือการต้องรับบอลแรกให้เข้าจุดเซตเตอร์ครับ ซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ยต้องใช้เวลาฝึกและใช้เวลาในการพัฒนามากกันทั้งนั้นครับ ท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าในช่วง สิบ กว่าปีที่ผ่านมาเรามีโอกาสได้เห็นสำรองทีมชาติจำนวนมากที่มีโอกาสติดทีมชาติไปแข่งขัน แต่เมื่อถึงเวลาลงสนามก็อาจจะไปไม่สุดครับ ใช้งานในระดับนานาชาติได้ไม่เต็มศักยภาพนะครับแม้บางคนส่วนสูงจะดีก็ตาม บางคนอาจจะได้รับโอกาสซ้ำๆแล้วก็ตามครับ ซึ่งนั่นทำให้แอดมินเองก็ยังแอบหวั่นๆครับว่าเมื่อน้องใบเตยลงสนามจริง น้องจะทำได้ดีขนาดไหน จนกระทั่งนัดแรกใน SEA V League ของใบเตยครับ น้องลงสนามโชว์ฟอร์มการเล่นแบบ เซอร์ไพรส์เลยครับ ใช้คำว่าเหนือความคาดหมายได้เลย จังหวะการตบบอลหนัก การตีวาง การได้เปรียบในการตี touch block และการตีแก้บอลซึ่งเกิดจากส่วนสูงที่น้องมีนะครับ ความคิดในการตีบอลก็ดีมากครับ ไม่รู้ใครจะไม่ชอบยังไง แต่สำหรับแอดมินแล้วนัดแรกกับทีมชาติชุดใหญ่น้องทำได้ขนาดนี้ บอกเลยครับว่า สิบ เต็ม สิบ และสถิติก็ไม่ได้หลอกใครด้วยครับ เมื่อจบเกมนัดแรกของทีมชาติ ใบเตยทำไป สิบสาม แต้มนะครับ เป็นการทำคะแนนสูงสุดของทีมเลย ขณะที่นัดที่สองน้องทำไป เก้า แต้มนะครับ เป็นรอง top score นะครับ ต้องบอกว่าสถิติและผลงานที่เกิดขึ้นในสนามที่เราได้เห็น ไม่ทำให้กองเชียร์และกองอวยต้องผิดหวังเลยจริงๆครับ อีกหนึ่งคนครับที่แอดมินประทับใจมากก็คือน้องยูฟ่าดลพรสินโพนะครับ สาวน้อยรายนี้ก็ต้องบอกว่าน้องเติบโตในกีฬาวอลเลย์บอลมาจากตำแหน่งตัวตบหัวเสานะครับ เคยพาทีมเยาวชนไทยไปโลดแล่นในระดับโลกมาก่อน แล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วย กระทั่งล่าสุดครับที่น้องบาดเจ็บหนักจากการเข้าแคมป์ฝึกซ้อม จนล่าสุดกลับมาเนี่ยก็เปลี่ยนตำแหน่งหันมาเล่นเป็นเซตเตอร์ครับ ซึ่งน้องก็เพิ่งจะฝึกซ้อมในตำแหน่งนี้มาได้ไม่นานนี้เองฮะ น่าจะไม่ถึงปีด้วยซ้ำ ก่อนที่ SEA V League สนามสองจะเริ่ม แอดมินยังไม่กล้าคิดเลยครับว่าน้องจะได้ติดทีมลงทำการแข่งขันไหม เพราะตำแหน่งเซตเตอร์เนี่ยจริงๆเป็นตำแหน่งเฉพาะที่มีความชำนาญสูงแล้วก็ยากมากๆ ตัวผู้เล่นต้องใช้เทคนิคสูงมากๆในการเล่นนะครับ บางคนเนี่ยฝึกตำแหน่งนี้มาทั้งชีวิตก็ยังเป็นเรื่องยากเลยในการที่จะทำฟอร์มตัวเองให้สม่ำเสมอและขึ้นไปสู่ระดับที่สูงนะครับ แต่น้องยูฟ่าติดทีมชาติไทยชุดใหญ่อย่างรวดเร็วครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าจะต้องเป็นเพราะทีมสตาฟโค้ชเห็นตรงกันแล้วว่าจากการฝึกซ้อมน้องทำได้ดีและน้องมีแวว และควรให้โอกาสได้ลงทำการแข่งขันจริงๆครับ และก็ต้องบอกว่าจากการสัมภาษณ์ของสตาฟโค้ชหรือสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลในช่วงหลัง ก็มีความเป็นกังวลหรือไม่มีความห่วงใยในเรื่องของตำแหน่งเซตเตอร์ของทีมชาติในอนาคตด้วยว่ายังหาที่แบบสุดยอดเข้ามาเท่านุสลายังไม่ได้นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นอุปสรรคในการเล่นระดับโลกต่อไป ซึ่งการดันน้องยูฟ่าก็เป็นแนวทางนี่แหละครับ ที่จะพยายามหาเซตเตอร์ที่ดีที่สุดของทีมชาติในอนาคตด้วย ซึ่งก็ปรากฏว่าพอยูฟ่าได้โอกาสลงสนาม ลงเซตให้กับทีมตลอด สาม นัดสลับกับพี่ผู้นะครับสำหรับแอดมินแล้ว ผลงานน้องถือว่าดีมากครับ และเกินกว่าที่คาดหมายไว้ด้วย แน่นอนว่ามันจะต้องมีการเซตผิดพลาด เซตล้น เซตขาด เซตเกินแน่นอนครับ เพราะว่านี่คือการลงเป็นมือเซตทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรก ขอย้ำว่านี่คือการเซตให้ทีมชาติชุดใหญ่ของทีมชาติไทยซึ่งเป็นทีมระดับโลกนะครับ แต่ที่เซอร์ไพรส์กว่าก็คือมันมีลูกที่น้องเซตสวยๆอยู่เยอะมากๆครับ โดยเฉพาะจังหวะเซตบอลเร็ว สั้นหน้าสั้นหลัง บอลไหลสั้น บอลไหลยาว บอลสูตร บอลทับ โอ้โหท่านผู้ชม นี่คือมือเซตที่เพิ่งฝึกจริงๆใช่ไหมฮะ แอดมินเข้าใจว่าต้องมีคนที่ชอบและไม่ชอบแหละ แต่สำหรับแอดมินแล้ว ผลงานของน้องในสนามสำหรับการเป็นเซตเตอร์ที่เพิ่งฝึกและลงเล่นทีมชาติชุดใหญ่ นี่คือยิ่งกว่าผ่านครับ นี่คือสุดยอดแห่งการผ่านครับ สามผ่านไปเลยฮะ อนาคตน้องต้องได้รับการผลักดันสู่ระดับสูงในตำแหน่งเซตเตอร์ยาวๆอย่างแน่นอน สังเกตพี่ๆในทีมนะครับ เวลาที่ยูฟ่าเซตให้ตบเสร็จเนี่ย พี่ๆจะคอยหันมายิ้มหันมาลูบหัวน้อง หันมาคอยบอกน้องครับว่าสวยมาก ดีมาก เยี่ยมมาก หรือขาดอะไร ซึ่งนี่แสดงถึงการเข้ามาเป็นทีมอย่างชัดเจน แล้วก็ความเป็นทีมสปิริตของทีมชาติไทยที่ทุกคนพร้อมช่วยสนับสนุนน้องให้ก้าวไปข้างหน้าด้วยกันครับ ที่สำคัญครับท่านผู้ชมทีมชาติไทยเราเนี่ยที่ผ่านมาเรามักจะขาดเซตเตอร์ที่มีส่วนสูงดีๆ มีหน่วยก้านดีๆแบบนี้มานานแล้วครับ ด้วยส่วนสูงและประสบการณ์การเป็นตัวตบของยูฟ่าจะทำให้จุดบอดตำแหน่งเซตเตอร์ของไทยที่เคยมีมาตลอดเนี่ยถูกลบออกไปครับ นั่นก็คือเรามักจะมีหน้าบล็อกเตี้ยเวลาเซตเตอร์ไปอยู่แดนหน้า ซึ่งเรื่องนี้จะถูกแก้ไข เพราะว่าน้องสามารถบล็อกได้เมื่อหมุนตำแหน่งมาอยู่แดนหน้า และสามารถช่วยเกมสกัดกั้นหน้าเน็ตได้มีประสิทธิภาพ มากกว่าการที่มีเซตเตอร์ที่มีส่วนสูงน้อยนะครับ และประสบการณ์การเล่นตำแหน่งหัวเสาก็ทำให้น้องเนี่ยมี skill ในการรับบอลหรือว่าขุดบอลด้วย เราจะเห็นน้องพุ่งรับบอลสวยๆหลายจังหวะเลยในการแข่งขัน ซี วี League ที่ผ่านมานะครับ ใครไม่เชียร์ยูฟ่าไม่รู้ แต่สำหรับแอดมินแล้วนะครับ channel ของเราเชียร์น้องสุดๆ ขอให้น้องติดชุดใหญ่และพัฒนาไปในระดับที่สูงต่อนะครับ ช่วยทีมไทยเราไปยาวๆเลย ถ้าน้องเก็บเลเวลประสบการณ์ในระดับสูงมากกว่านี้ เชื่อเลยครับว่าน้องจะเป็นอีกหนึ่งเซตเตอร์ที่เก่งที่สุดคนหนึ่งของประเทศไทยครับ แค่สองคนนี้ก็บรรยายยาวมากแล้วครับท่านผู้ชม เรายังไม่พูดถึงความประทับใจต่อน้องไก่วิมลรัตน์บอลกลางที่เติบโตและพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ก้าวกระโดดอย่างตกใจครับ เพราะแอดมินเนี่ยปีก่อนๆยังดูน้องเล่นลีกก็ยังไม่ค่อยประทับใจฟอร์มเท่าไหร่ครับ แต่เข้าแคมป์ทีมชาติปีนี้ลงเล่น ซี วี League ซี วี League ครั้งนี้แอดมินตกใจนะครับ ส่วนตัวไม่คิดว่าน้องจะขึ้นมาเก่งได้ขนาดนี้นะครับ ถ้าน้องรักษาฟอร์มแบบนี้และพัฒนาขึ้นไปอีก ที่หลายๆคนเริ่มพูดเปรียบเทียบกันให้เห็นกับพี่หน่องปลื้มจิต แอดมินก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าจะได้เห็นน้องก้าวขึ้นมาให้ได้แบบพี่หน่อง ตอนนี้ถ้าแอดมินถ้าถามแอดมินว่าบอลกลาง สี่ คนของทีมชาติไทยที่ควรจะไปต่อและเป็น Dream Team ในปีนี้และปีหน้าเนี่ยแอดมินก็ต้องพูด สี่ คนนี้ครับว่าต้องมีน้องแนนทัดดาว เตยหัตถยานะครับ เดียจรัสพร และน้องไก่วิมลรัตน์นี่แหละครับ นี่สังเกตมีจังหวะหนึ่งในการแข่งขันครับที่น้องไก่เนี่ยวิ่งหลอก ยักยักเหมือนจะตีสั้นหน้าแต่วิ่งไหลไปตีบอลไหลหลังเนี่ยฮะนี่เป็นโมเดลที่พี่หน่องปลื้มจิตเคยเล่นทีมชาติอยู่บ่อยๆเลยนะครับและยังไม่มีใครทำได้เลยนี่คือการเห็นครั้งแรกหลังจากที่พี่หน่อง retire ไปและเป็นการทำโดยน้องไก่วิมลรัตน์นี่แหละครับ อีกคนนึงอย่างน้องแบมจิดาภาครับลิเบโร่น้องใหม่ของทีมชาติชุดใหญ่จริงๆสำหรับแฟนๆวอลเลย์บอลแล้วเนี่ยคงไม่ใช่หน้าใหม่ครับเพราะว่าแฟนๆรู้จักน้องกันมาดีแล้วก็มานานอยู่แล้วนะครับแต่ SEA V League ครั้งนี้ถือเป็นการเดบิวต์ชุดใหญ่จริงจังเป็นทางการ ก็ให้ผ่านครับไม่มีอะไรจะติติงครับ เห็นแล้วว่าตำแหน่งลิเบโร่ของทีมชาติไทยในอนาคตไม่น่าห่วงมีตัวตายตัวแทนและ นักกีฬาดีๆมาเสริมเยอะมากครับ ในภาพรวมในเรื่องของนักกีฬาแล้วครับจาก SEA V League เนี่ยแอดมินขอบอกว่าความสวยงามและความสำเร็จของ SEA V League ประเภทหญิงของไทยเนี่ยไม่ใช่ผลการแข่งขันนะครับแต่คือการที่เราได้เห็นเด็กๆดาวดวงใหม่ยูฟ่าเอยใบเตยเอยนะครับน้องไก่น้องแบม ก้าวขึ้นมาทำผลงานในทีมชาติได้อย่างยอดเยี่ยมเนี่ยคือความสวยงามจริงๆครับโดยรวมแล้วครับ SEA V League สนามนี้ทำให้เรารู้สึกมีความหวังกับอนาคตของทีมชาติไทยมากขึ้นครับแม้ว่าจะเป็นแค่รายการเริ่มต้นรายการเล็กๆก็ตามทีนะครับ ประเด็นที่สองท่านผู้ชมครับก็คือเรื่องของภาพลักษณ์และระบบการจัดการแข่งขันในเรื่องนี้นี่ก็ต้องยอมรับว่าประเทศไทยเราไปไกลมากกว่าประเทศอื่นๆในย่านนี้ครับ การจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลระดับนานาชาติของเราเนี่ยถ้าไม่จัดแบบทิ้งๆขว้างๆครับทำตามมาตรฐานที่เรามีเราก็คือเบอร์หนึ่งของภูมิภาคจริงๆครับในเรื่องของการจัดแข่งขันและบริหารจัดการ ซึ่ง SEA V League สนามสองปีนี้ครับนับว่าเป็นเรื่องดีมากที่สมาคมนั้นเลือกมาจัดที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ย กรุงเทพเนี่ยถือว่าเป็นมาตรฐานสูงที่ไม่รู้จะจัดซ้ำยังไงให้มันดีไปกว่านั้นแล้วเพราะมาตรฐานก็สูงมากนะครับการที่เราออกไปในระดับภูมิภาคเนี่ยไปจัดในต่างจังหวัดก็ทำให้เห็นศักยภาพว่าประเทศไทยเราไม่ได้มีดีแค่กรุงเทพนะครับ มันเป็นผลดีทั้งในเรื่องของการขยายฐานแฟนวอลเลย์บอลในจังหวัดอื่นๆด้วยแล้วก็เป็นการแสดงให้เห็นศักยภาพการจัดวอลเลย์บอลที่เราสามารถไปได้ทั่วประเทศเลย และการที่นักกีฬาต่างชาติได้เดินทางไปและรู้จักจังหวัดต่างๆของไทยมากขึ้นก็เหมือนเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวไปในตัวด้วยนะครับและการเปิดโอกาสให้ประชาชนในต่างจังหวัดได้เข้ามาชมเกมการแข่งขันและพบเจอกับนักกีฬาที่พวกเขารักตัวเป็นๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆนะครับที่สำคัญฝีมือการจัดของไทยเนี่ยทั้งภาพลักษณ์การแข่งขันรูปแบบระบบแสงสีเสียงยิ่งทำให้ SEA V League เนี่ยถูกยกระดับให้ดูอินเตอร์ยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ถ้าผู้ชมลองไปดูภาพถ่ายทอดสดในประเทศอื่นๆแล้วมาเทียบกับการถ่ายทอดสดในสนามที่ไทยเป็นเจ้าภาพดูครับมันจะเห็นความแตกต่างชัดเจนมาก ถึงความที่ไปไกลของทีมชาติไทยนะของประเทศไทยนะครับแอดมินไปอ่านเจอในกลุ่มวอลเลย์บอลแล้วก็ขำครับที่มีบางคนเขาเคยมาโพสต์ว่า ประเทศไทยเนี่ยถ่ายทอดออกมายังไงให้สนาม สามพัน ที่นั่งเหมือนสนาม สามหมื่น ที่นั่งนะครับมันสวยมากๆอันนี้แอดมินอ่านแล้วก็ขำแต่ก็มันก็เป็นเรื่องจริงครับภาพของบ้านเรานี่ดูอินเตอร์ที่สุดเลยนะฮะ ประเด็นที่สามครับในเรื่องของสุดยอดกองเชียร์ระดับโลก จริงๆจะบอกว่ากองเชียร์ที่ดีสุดในภูมิภาค จริงๆก็พูดได้แต่แอดมินอยากใช้คำว่าระดับโลกจริง ซึ่งในเรื่องนี้แอดมินเคยทำคอนเทนต์ไว้ตั้งแต่เมื่อครั้งที่เราเป็นเจ้าภาพ Volleyball Nations League สนาม สาม ที่ Indoor Stadium หัวหมากครั้งที่ผ่านมาแล้วนะครับ ว่ากองเชียร์ไทยเนี่ยเราเป็นที่ยอมรับชื่นชมแล้วก็หลงรักของทั้งนักกีฬา ทีมงานเจ้าหน้าที่จากทั่วโลกที่มาพบเจอเลย พอมาจัดการแข่งขันในระดับอาเซียนเนี่ยยิ่งเห็นภาพเปรียบเทียบกองเชียร์ไทยกับกองเชียร์ในสนามประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆครับยิ่งชัดเจนเลย ว่าคนไทยเรามีวัฒนธรรมการชมเชียร์กีฬาที่ไปไกลมากแล้วจริงๆ และไประดับโลกตามมาตรฐานทีมหญิงของเราแล้วครับ เอาง่ายๆไปดูแค่จังหวะที่นักกีฬาเสิร์ฟของนัก ในสนามนะครับ เวลาไทยเราไปเจอเจ้าภาพประเทศไหนเนี่ยเจ้าภาพประเทศอื่นเขาก็มักจะ โห่ส่งเสียงดังรบกวนเวลาที่เราจะเสิร์ฟโดยเฉพาะในแต้มสำคัญนะครับ แต่พอเป็นกองเชียร์ไทยในสนามประเทศไทย ถึงจังหวะเสิร์ฟไม่ว่าจะเป็นทีมไทยหรือทีมไหนเสิร์ฟก็ตาม ไม่มีใครโห่นะครับ ทุกคนหยุดเงียบ เป็นการเคารพในสมาธิของนักกีฬา ที่สำคัญคือทำให้เห็นว่าคนไทยเนี่ยดูกีฬาวอลเลย์บอลด้วยความเข้าใจจริงๆ รวมไปถึงการตบมือเชียร์ การให้กำลังใจ ไม่ว่าทีมไหนที่เข้าไปชมก็ ไม่ว่าทีมไหนที่คนไทยเข้าไปชมก็ตามนะครับ เราจะให้กำลังใจเสมอ ซึ่งลักษณะนิสัยของกองเชียร์ไทยนี่เองครับทำให้เราเป็นดาวเด่นเป็นพระเอกนางเอก ไม่แพ้ผลงานของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยเลยก็ว่าได้ครับ และสิ่งนี้เกิดขึ้นมาตลอดไม่ว่าเราจะเป็นเจ้าภาพในระดับโลกหรือในระดับภูมิภาคก็ตามครับ นับว่าเป็นความเยี่ยมยอดและเป็นความสวยงามที่เกิดขึ้นจากคนไทยจริงๆท่านผู้ชมครับ อีกประเด็นหนึ่งครับ ประเด็นที่สี่ที่นำมาฝากกันคือการปรับรูปแบบวิธีการเสิร์ฟของนักกีฬาครับ เรามีโอกาสได้เห็นสาวไทยในทีมหลายคนนะครับในการแข่งขัน ซี วี League เนี่ยเปลี่ยนจากการ floating serve นะครับมาเป็นการกระโดดเสิร์ฟ ซึ่งเรื่องของการเสิร์ฟนี้เองครับ เชื่อว่าในช่วงหลังจากจบการแข่งขัน Volleyball Nations League ซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยแฟนๆชาวไทยจำนวนหนึ่งรวมถึงทีมสตาฟของสมาคม ก็คงได้เห็นแล้วครับว่าหนึ่งในปัญหาหรือว่าจุดอ่อนหรือสิ่งที่มันต้องพัฒนาของทีมไทยก็คือวิธีการเสิร์ฟบอลครับ ใน วี เอ็น แอล เนี่ยเราจะเห็นว่าทีมไทยเสิร์ฟบอลจนทีมตรงข้ามเนี่ยเขารับง่ายมากๆ และมันเหมือนกับว่าวิธีเสิร์ฟเรามันซ้ำกับปีก่อนๆจนเราถูกจับทางจากทุกทีมในโลกได้แล้วนะครับ เขารู้แล้วว่าชัชชุออนเสิร์ฟยังไง พิมพิชยาเสิร์ฟยังไง เขารู้แล้วว่าแต่ละตำแหน่งของไทยมีวิธีการเสิร์ฟลูกไง เขาก็หาวิธีแก้ไขและรับบอลเสิร์ฟของเราได้แล้วครับทำให้บอลเสิร์ฟของเราใน วี เอ็น แอล ที่ผ่านมาเนี่ยไม่สามารถทำลายบอลแรกของคู่ต่อสู้ได้มากอย่างปีก่อนๆทำให้คู่ต่อสู้ก็สามารถจะรับบอลง่ายๆ และทำเกมรุกแบบรุนแรงแบบเด็ดขาดมาโจมตีทำให้เรารับยากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการปรับรูปแบบการเสิร์ฟจึงถือว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนนะครับ เราจะต้องทำการเสิร์ฟให้รุนแรงครับ ปรับวิธีให้มันรับยากขึ้น ซึ่งนับเป็นการบ้านเร่งด่วนมากครับ ก่อนทัวร์นาเมนต์สำคัญอย่างคัดโอลิมปิกที่กำลังจะถึงในเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งก็นับว่าเป็นการแก้ไขของทีมสตาฟโค้ชและสมาคมที่ถูกจุดมากๆ แล้วก็เป็นต้องเป็นอะไรที่ชื่นชมครับที่เราก็ได้เห็นชัชชุออนกระโดดเสิร์ฟได้เห็น ออมสินกระโดดเสิร์ฟในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ รวมไปถึงน้องใบเตยน้องใหม่ด้วยที่ก็กระโดดเสิร์ฟแล้วก็ทำให้ทีมได้เปรียบในหลายๆ ครั้งใน ซี วี League นี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ สี่ ประเด็นนี้ก็คือสิ่งที่แอดมินนำมาฝากกันในครั้งนี้นะครับ จริงๆ ตอนแรกว่าจะไปหาคอมเมนต์ชาวต่างชาติมาฝากกัน แต่คิดว่า channel อื่นน่าจะหามาฝากกันเยอะแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ใน ซี วี League เนี่ยทุกคนในชาติอื่นๆที่เข้าแข่งขันเขาก็มักจะมีความมีความเห็นตรงกันแล้วครับว่าสำหรับประเภทหญิงเนี่ยทีมชาติไทยยกระดับสูงขึ้นไปกว่าทีมชาติอื่นๆ และยากที่ใครจะเอาชนะหรือเป็นแชมป์แทนทีมไทยได้นะครับ เพราะฉะนั้นคอมเมนต์มันก็จะเป็นการเป็นในแนววิพากษ์วิจารณ์หรือพูดถึงฟอร์มการเล่นของทีมของตัวเองมากกว่า อย่างคนเวียดนามก็จะพูดถึงนักกีฬาของเวียดนามเอง ซึ่งเขาก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ดีมากที่การสับเปลี่ยนหมุนเวียนผู้เล่นได้มาเจอทีมชาติไทยชุดใหญ่โดยการเอาผู้เล่นประสบการณ์น้อยๆหรือผู้เล่นในชุด บี มาเล่นในสนามที่เชียงใหม่ ก็ทำให้ได้ประสบการณ์ในการเจอกับทีมระดับโลกอย่างทีมชาติไทยอย่างนี้นะครับ ไม่ค่อยมีใครตำหนิทีมชาติไทยเท่าไหร่เพราะว่าแม้เราจะใช้ทีมผสมผลัดกันเล่นเนี่ยแต่ฟอร์มการเล่นและผลการแข่งขันก็ยังเป็นไปตามมาตรฐานที่ควรจะเป็นนะครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากจบ ซี วี League แล้วเนี่ยเรายังมีการแข่งขันสำคัญอีกมากมายนะครับอย่างที่สำคัญอย่างแรกก็คือการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชียถ้วยที่ใหญ่ที่สุดของทวีปเอเชียนะครับซึ่งจะจัดขึ้นที่นครราชสีมานะครับหรือโคราชนะครับซึ่งครั้งสุดท้ายที่โคราชเป็นเจ้าภาพคือปี สองพันสิบสาม เนี่ยทีมชาติไทยก็คว้าแชมป์แบบหักปากกาเซียนนะครับในในชุดนั้นก็จะมีเจ็ดเซียนลงเล่นอยู่ด้วยนะครับ ส่วนทีมชาติไทยชุดนี้เนี่ยก็จะทำการแข่งขันชิงชนะเลิศแห่งเอเชียที่โคราช สามสิบ สิงหาคม ถึง หก กันยายนนี้นะครับไม่อยากจะหวังครับว่าเราจะได้แชมป์ไหมแต่ก็แอบหวังลึกๆว่าเราจะเป็นแชมป์เอเชียสมัยที่สามให้ได้ครับ หลังจากชิงแชมป์เอเชียแล้วเนี่ย สิบหก กันยาถึง ยี่สิบสี่ กันยาครับก็จะเป็นวอลเลย์บอลรอบคัดเลือกโอลิมปิกไปปารีสฝรั่งเศสนะครับซึ่งทีมชาติไทยจะต้องเดินทางไปแข่งที่ประเทศโปแลนด์นะครับเดินทางไกลอีกแล้วนะครับไม่รู้ เอฟ ไอ วี บี เนี่ยรักเราจริงๆหรือรักเราแค่หวังการตลาดนะครับทำให้เราลำบากตลอดเลยเราต้องไปเล่นกับโปแลนด์เจ้าภาพซึ่งตอนนี้เป็นหนึ่งในทีมที่แกร่งที่สุดในโลกนะครับ ซึ่งไทยจะเจอกับทีมชาติเยอรมนีนะครับสหรัฐอเมริกาอิตาลีโปแลนด์สโลวีเนียเกาหลีใต้และโคลอมเบียนะครับ บอกเลยว่าหนักทุกทีมนะผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเราต้องยกระดับทีมจาก วี เอ็น แอล ปีล่าสุดขึ้นมาให้ได้นะครับเพื่อที่จะสู้กับทีมเหล่านี้ครับหนักแต่ไม่หมดหวังและแอดมินเชื่อว่าถ้าทำให้ดีจริงๆเราสามารถเอาชนะได้ทุกทีมใน รอบคัดเลือกนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งการแข่งขันสำคัญก็คือการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมส์ที่เมืองหางโจวประเทศจีนนะครับ ซึ่งจะแข่งขัน ยี่สิบแปด กันยาถึง เจ็ด ตุลาก็ค่อนข้างใกล้กับการแข่งขันคัดโอลิมปิก คือโอลิมปิกเนี่ยเราจะแข่งขันแบบ แทบจะไม่มีเว้นวันเลยนะครับ สิบหก สิบเจ็ด สิบ แล้วก็เว้น สิบแปด นะครับ สิบเก้า ยี่สิบ เว้น ยี่สิบเอ็ด แข่ง สอง วันเว้น หนึ่ง วันนะครับ ซึ่งค่อนข้างหนักเพราะต้องเจอทีมระดับโลก หลังจากนั้นเนี่ยแข่งเสร็จ สี่ วันต้องมาแข่งกีฬาเอเชียนเกม เอเชียนเกมส์นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องดูว่าทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลจะเลือกนักกีฬาไปแข่งเอเชียนเกมส์ยังไงครับ จะผสมกับชุดใหญ่ไหมหรืออาจจะมีทีม B ไปแข่งขันเลยนะครับ ซึ่งไอมินก็เข้าใจว่าทีมอย่างญี่ปุ่นจีนหรือเกาหลีใต้อาจจะไม่ได้ส่งทีมชุดใหญ่ไปแข่งเอเชียนเกมส์นะครับ เพราะเขาก็คงจะไปโฟกัสกับคัดโอลิมปิกเป็นหลักเลยนะครับ แล้วทั้งหมดนี้นะครับก็คือโปรแกรมที่ทีมชาติไทยต้องเจอนะครับหลังจาก ซี วี League ก็คิดว่าการขึ้นมาของเด็กๆนั้นอาจจะเป็นผลดีในการสับตัวหมุนเวียนผู้เล่นในการแข่งขันรายการต่างๆที่สำคัญนะครับ และสำหรับใครที่เข้ามาชมช่องเราครั้งแรกและชื่นชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคอนเทนต์หน้าครับ ขอบคุณอีกครั้งและสวัสดีครับ